สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้มีข่าวดีมาเล่าสู่ทุกท่านนะครับใครที่เป็นหนี้นอกระบบต้องปวดหัวกับการถูกทวงหนี้แบบไม่เป็นธรรมนะถูกขู่ถูกทำร้ายร่างกายถูกยึดทรัพย์สินนะครับ วันนี้เป็นช่องทางหนึ่งนอกจากที่ทางรัฐบาลจะให้ท่านเข้าร่วมกระบวนการคือใครสนใจง่ายสุดคือ ไปที่ที่ว่าการอำเภอนะเขาจะมีการเจรจาต่อรอง ลงชื่อ รับความช่วยเหลือได้นะครับแต่ว่าวันนี้มีอีกช่องทางหนึ่งนะ ถ้าอยากจะแก้ไขปัญหาหนี้สินโดยการกู้เงินโดยถูกกฎหมายเนี่ย วันนี้มีสินเชื่อที่ถูกกฎหมายของธนาคารออมสินนะครับ ให้กู้ได้สูงสุด 50,000 บาทนะผ่อนยาว 5 ปี อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.75 ต่อเดือนนะครับถูกนะ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ ธนาคารออมสินขานรับนโยบายของรัฐบาลตามที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประกาศเดินหน้า แก้ไขหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติ โดยธนาคารพร้อมขับเคลื่อนภารกิจขานรับนโยบายของรัฐ ตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ทั้งนี้นายกฤษดาจีนะวิจารณะ ให้ธนาคารออมสินช่วยเหลือลูกหนี้ที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับที่เดือดร้อนจากการนำเงินกู้ไปประกอบอาชีพ โดยธนาคารเนี่ยเปิดให้กู้สินเชื่อมีชื่อว่าสินเชื่อธนาคารประชาชน เพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบ เพื่อใช้บรรเทาความเดือดร้อนภาระ หนี้นอกระบบที่มีอยู่ทั้งนี้ ผู้มีสิทธิ์ยื่นกู้ก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพมีรายได้นะอายุก็ตั้งแต่ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับไม่เกิน 65 ปีนะ เมื่อรวมอายุตัวกับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้นะครับ วงเงินกู้ก็ให้รายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.75 ต่อเดือนเป็นเฟดเรทนะครับระยะเวลาชำระคืนสูงสุดไม่เกิน 5 ปี หรือว่า 60 งวด สามารถใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์อื่นเป็นหลักในการประกันได้ ทั้งนี้นะครับใครจะสนใจอยากจะกู้เงินถ้า ท่านต้องการจะสอบถามก่อนเนี่ยนะครับก็สอบถามได้นะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่ธนาคารออมสินหรือจะโทรศัพท์ไปสอบถาม GSB Contact Center ก็ได้นะครับเป็นสายด่วนนะครับที่เบอร์ 1115 นะครับอีกครั้งนะ 1115 สามารถโทรไปสอบถามก่อนนะครับก่อนที่จะ walk in ไปที่ธนาคารก็ได้ แต่ถ้าใครที่ ก็โดนถูกเจ้าหนี้รังควานตอนนี้นะครับต้องการจะเข้าสู่กระบวนการวิธีการง่ายที่สุดถ้าเข้าระบบออนไลน์แล้วท่านอาจจะ บางคนสูงอายุเนี่ยไม่ถนัดวิธีการที่จะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบตอนนี้นะครับเขาให้ลงทะเบียนท่านก็ไปที่ที่ว่าการอำเภอก็ได้นะครับ ใครอยู่กทมก็ไปที่สำนักงานเขตทั้ง50เขตนะนี่เป็นข่าวสารที่ เป็นประโยชน์นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ไม่ไปกู้นอกระบบ เรากู้ในระบบธนาคารเนี่ยนะครับของออมสินเนี่ยเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมนะแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะครับ ข่าวสารนี้ดีนะครับบอกต่อกันไปนะขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ